สวัสดีค่ะทุกคนช่องแมง MYDIEW คืนนี้มาต่อวง Next Generation ก็คือน้อง CRAVITY เธอ ซึ่งเพลงที่น้องๆปล่อยวันนี้ก็เป็น special video จากเพลงใน full album ของน้องๆเนี่ยแหละเธอ ก็คือจริงๆแล้วเพลงนี้ตอนเห็นภาพ teaser ไปฉันขึ้นอยู่เนี้ย มีความเป็นชุดขาวที่ฉันแบบกรีดร้องมากคือทุกคนคือแบบหล่อมากกรีดร้องจะแบบอยากจะกัดฟันกัดลิ้นเลยคือแบบดีงามมาก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะบอก Starship อย่างหนึ่งคืออะไรไหมภาพ fan meeting อันนี้ที่เพิ่งปล่อยออกมาคอนเซปต์แบบนี้คือสิ่งที่ฉันอยากได้เธอมีความน่ารักอย่างเงี้ยด้วยความที่ฉันโดนตกจาก Cloud Nine ไงฉันก็รู้สึกแบบว่า Cloud Nine ก็คือมีความน่ารักกุบกิบมากทำไมค่ายถึงให้แบบนี้กับฉันไม่ได้ คือแบบนี้คือแบบน่ารักมากๆ แต่วันนี้น้องๆมาในชุดขาวที่แบบเกร้าใจเหมือนกันก็คือแบบโอ้ก็งานดีเหมือนกันกรุบกริบกรุบกริบโอ๊ยตายตายตายใจฉันก็คือแบบแพ้ชุดสูทสีขาวหรือแบบว่ายูนิฟอร์มสีขาวอะไรแบบนี้ก็คือกรี๊ดกร๊าดไงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดู special video ของน้อง CRAVITY กันดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ จริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่เราเคยฟังเป็นเวอร์ชัน audio ไปแล้วนะ แต่นี่คือจะเห็นเป็นแบบ มีความภาพเคลื่อนไหว MV สวยๆ มีความแบบโอ้ตายราชนีกูลเวอร์ โอ้ฮยองจุนเมื่อกี้คือแบบสวยมาก อ่าอาจารย์วอนจินมา คือจริงๆ เพลงนี้จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เซ็กซี่หน่อยๆ เซ็กซี่ อุ้ยจองมูหล่อ ก็คือภาพคอนเซ็ปต์จะมีชุดสีขาวกับชุดสีดำที่เราเห็นออกมาอุ้ยฮยองจุนน่ารักมากดูดิโอ้สายตาเมื่อกี้คือแบบโอ้ ตื่นเต้น ปีนี้คือดีมาก ปีนี้ผมทองคือหน้าหวานมาก โอ้ ซองมินคือ โอ้ยชาลิมหล่อ จริงๆปะปากอะปากฉันอะอยากได้แบบแบลๆน่ารักน่ารักใช่ปะแต่พอเจอแบบเนี้ยก็กรี๊ดนะเพราะแบบหล่อไง โอ้ กรีดร้อง โอ้ ปีนี้ดีมาก แต่ชุดโปมาก โอ้ยตายตายตายอูบินดีมาก โอ้ยท่าดีมาก คือพอดูแบบนี้มันสวยไงเธอแล้วโอ้ยตายตาย แอรอนแอรอน the best แอรอนคือดีงามมากๆ โอ้ยหล่อ ชอบแอรอนไง จริงๆว่านอกจากเขาเรียกว่านอกจากคนที่เรารู้จักจากตอนรายการ Produce ใช่ไหมก็มีแอรอนที่แบบว่าเห็นอีกคนนึงที่แบบเพิ่งมารู้สึกว่าน้องน่ารักตอนตอนแบบตอนดู Cloud Nine ก็เริ่มแบบหลงหลงแล้วแล้วพอดูแบบว่าเพลงหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าเริ่มหลงน้องแอรอนรู้สึกว่าน่ารักแล้วปากแอรอนคือแบบตะมุตะมิเธอ ซองมินผมทองก็คือหน้าหวานจริงสวยมาก จริงๆเราบอกวงเนี้ยหน้าตาแต่ละคนน่ะมีความหวานและสวยมากๆ ใจฉันเลยอยากโอ้โหโอ้ น้องแทยองคือดีมาก แทยองหล่อยิ่งโตยิ่งหล่อ ซาซาโอ้ย เหมือนถ้าเราจะไม่ผิดเพลงนี้เหมือนมีเป็นเวอร์ชัน stage หรือยังนะ ตอนนี้กำลังนั่งนึกอยู่ว่ามีหรือยัง เพราะตอนนี้ลืมมากเพราะว่าด้วยความดูหลายๆวงด้วยแล้วแบบว่าแล้วก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าแบบมีเวอร์ชัน stage ยังอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ขนลุกดีมาก โอ้ยตายตายแต่มินฮีคือแบบเอวบางมากหนูน้อยลูกหนูลูกหนูมากโอ้ยวอนจินก็ลูกหนูเหมือนกันเออไม่ใช่วอนจินพูดผิดแทยองขอโทษแทยองลูกแม่เรียกผิด โอ้ยตายตายตายฉากน้ำดีมาก แทยองจูกับวอนจินเมื่อกี้ดีมาก โอ้ ยตายตายตายฉันตายแล้วโอ้ my god แต่ทุกคนสวยมากค่ะเอาดีๆเนี่ยดูสิ ราชนิกูล ลูกสาวมาก มีความน่ารักอ่ะ แต่พอน้องออกมาก็ลูกชายเท่เอ๊ะฉันก็คือสับสนในตัวเองเธอบอกเลยฉันน่ะ โอ้ยสายตาโอ้ my god ทุกคนคือมันดีมากเลยอะคือแบบโอ้ยตายจริงๆแล้ววงเนี้ยอย่างฉันบอกอะทุกคนอะมีความแบบน่ารักน่าหวานน่าสวยมากๆแต่บาง part บางมุมบางฉากเนี้ยก็มีความหล่อเท่ก้าวใจเหมือนกันซึ่งอย่างฉันที่เป็นแม่เนี่ยก็รู้สึกแบบว่ายังไงก็ยังสับสนในตัวเองแต่ใจจริงๆก็ชอบแบบคราวนายแต่แบบนี้ออกมาก็กรีดร้องไหมก็กรีดร้องโอ้ยมันตีในหัวเธอเอาดีๆถ้าใครเป็นแฟนคลับของ CRAVITY อย่างเงี้ยมาเมาท์มอยกันเธอว่าแบบชอบลุคไหนของน้องๆแบบว่าชอบความแบบเท่ๆ cool ๆหรือชอบแบบหวานๆแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยมาเมาท์มอยกันแต่ส่วนตัวฉันเอาจริงๆป่ะถึงจะชอบแบบหวานๆอ่ะแต่มาเจอแบบเนี้ยก็ชอบก็กรีดร้องไงเธอก็คือแบบว่าลูกมาเบอร์ไหนหรือลูกมาแบบไหนอ่ะก็ชอบทั้งสองแบบคือไม่ดูไม่ได้เธอเพราะฉะนั้นก็คิดว่า special video เนี้ยน่าจะถูกใจแฟนๆ CRAVITY หลายๆคนอย่างฉันเองนี่คือโอ้ยเธอ อยากจะตบมือดังๆให้กับลูกๆ คือแบบดีงามมากเธอ เพราะฉะนั้นก็คืนนี้ทุกคนน่าจะนอนหลับฝันดีกับคลิปวิดีโอนี้แน่นอน และฉันเองก็น่าจะนอนหลับฝันดีเช่นกันเธอ ใครรักน้องชอบน้องไงก็ฝากติดตามเพลงน้องๆต่างๆในช่อง YouTube หรือว่า channel ต่างๆของน้องๆด้วย รับรองว่าดีงามจริงๆวงนี้น้องๆทุกคนมีความน่าเอ็นดู เธอดูจะหลงรักแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเรา แล้วคลิปหน้าจะรีพายเพลงไหนหรือ reaction เพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝาก CRAVITY ด้วยนะ
VENI vidi vici.